มีคนถามมาเยอะนะคะว่า drop off กับ pick up เนี่ยแตกต่างกันยังไง drop off นะคะเป็นบริการขนส่งแบบที่เราเนี่ยสามารถ print label ทั้งหมดนะคะ มีที่อยู่มีเบอร์โทรเราไม่ต้องทำอะไรเลย ไป drop ไว้ที่ขนส่งที่เขาเข้าร่วมค่ะ แต่ถ้าเป็นบริการ pick up เนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าขนส่งจะมารับที่หน้าบ้านค่ะ หลังๆนี้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการ pick up สินค้านะคะ แต่ว่าสำหรับการ drop off เนี่ยก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะข้อดีของ drop off นะคะก็คือ 1 เลยสะดวกมากๆนะคะ เราไม่ต้องมานั่งทำงานซ้ำซ้อน 2 สามารถ drop ที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่เขาเนี่ยมีจุดบริการให้กับเรานะคะ และ 3 ค่ะ สะดวกสบายไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมาเก็บจุกจิกค่ะ เพราะทั้งหมดเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายผ่านระบบนะคะสำหรับที่ CARRY นะคะ เราเนี่ยก็มีบริการที่จะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยสามารถใช้ทั้ง drop off แล้วก็ pick up ได้ค่ะ ใช้บริการกับ CARRY รับรองว่าสะดวกสบายกว่าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะขายสินค้าที่แพลตฟอร์มไหนนะคะ เราก็มีให้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ API หรือระบบ drop off หรือว่า pick up ค่ะ สามารถสมัครได้แล้ววันนี้นะคะที่ Carry Fulfillment ค่ะ